สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talkingpen ค่ะ
ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ
ตึ๊บนี่หนังสือพูดได้ แล้วก็มีของแถมให้ด้วยมีพัด ABC แล้วนี่
ปากกา
ปากกานกฮูก เรามาเปิดดูเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือมีเป็นรุ่นว่ามีรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ มี3รุ่นการลง ทะเบียนลงยังไง อันนี้ปากกานกฮูก นี่เราใช้ยังไง ช่องเสียบหูฟัง โอ้ยที่เสียบหูฟังฟังได้ด้วย ดี มีใบรับประกันสินค้า อันนี้
อันนี้อะ
คือ
นกฮูก
อันนี้แผ่นควบคุมใช้ร่วมกับปากกา เราใช้อันนี้ได้ด้วยเหรอ กดอย่างนี้เหรอ นี่ที่ชาร์จแบต นี่ชาร์จแบต อันนี้นกฮูก ใช้ได้เลยไหมลองเปิดก่อน ขอดู
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talkingpen ค่ะ
ลองไปเอาสมุดมาสิ ให้ต้องแตะอย่างนี้ถืออย่างนี้ลูก ให้เขาดูอย่างนี้ก่อน
ภาษาอังกฤษเล่มแรกของหนู เล่มหนึ่ง
เปิด
Doll. Cake. Carrot.
สลัดอุดมไปด้วยผัก เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ
ดีอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้ปากกานกฮูกนะเราเปิดมาก็จะเจอกานกฮูกอันนี้นะนี่ แล้วก็แถมรีโมทมาให้ด้วย แล้วก็จะเปิดเครื่อง
เขาก็จะมีช่องเปิดเครื่องให้ใช่ไหมครับลูก
ใช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talkingpen ค่ะ
อันนี้มันก็จะจิ้มได้มีตรงนี้นะมันต้องอ่านให้จิ้มตรงนี้ก่อนนะ
Phonics Kids.
ออนิวครับในกล่องมีอะไรให้บ้างครับลูก
ก็มีพวกคู่มืออันนี้ให้นะ แล้วก็มี
ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จมีรูชาร์จแล้วก็สามารถใส่หูฟังได้ด้วย
โอ้ แล้วก็มีแผงวงจรใช่ไหมที่ก็เป็นกระดาษค่ะลูก
ใช่
ไหนหยิบให้พี่ๆดูด้วย
ก็สามารถอัดเสียงเราได้
อัดเสียงเราได้ด้วยเทียบกับเสียงเจ้าของภาษานะ
อันนี้เราอัดเสียงไว้
<laughs> ก็
เลื่อน
มันมีฟังไอ้นี่ได้ด้วยนะ MP3 ได้ด้วยเนาะ
ที่สาม
ไหนลองทำในนี่ให้พี่ๆดูสิ ในหนังสืออะลูก
Kids. 1A. The alphabet. J D M G.
อันนี้ต้องพูดตามด้วยนะ ก็จะเป็นเพลงใช่ไหม
A is for apple. A, A, A.
A is for apple. A, A, A. นี่ B
B is for bird. B, B, B.
B is for bird. B, B, B.
我ฉัน 你เธอ คุณ 我ฉัน 我ฉัน
ค่ะทุกคนคะหลังจากที่แม่โก้ได้ลองให้น้องอนิวได้ใช้ปากกานกฮูกนะคะ น้องก็มีความชอบค่ะ แล้วก็สนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ หนังสือที่ใช้ร่วมกับปากกาเนี่ยก็ใช้ได้ มากเลยค่ะ เยอะแยะเลยเนาะที่แม่โก้ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าภาษาของเราก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่เป๊ะนะ ไม่เป๊ะเท่ากับ ปากกาเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นสำเนียงของเจ้าของภาษาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นหนังสือนิทานนะคะ ก็สามารถที่จะเนี่ยพอจิ้มไปปุ๊บเขาก็จะอ่านนิทานเลยค่ะ ก็จะอ่านให้ลูกฟัง แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเราก็อ่านให้ลูกฟังเนี่ยดีที่สุดใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าให้ ลูกได้เรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมก็ตัวนี้ค่ะ เหมาะนะสำหรับแม่โก้เนาะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือ หรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แมวก็สั่งออนไลน์มาค่ะ คุ้มมากๆเลย เพราะว่าได้หนังสือมาอีกหลายเล่มเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็มีรับประกันให้1ปีเต็มนะ แล้วก็เจ้าตัวปากกาเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 32 จิกเลย แม่โกโก้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเนาะ และอย่าลืมค่ะเพื่อนใหม่ฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งพร้อมกับกดติดตามให้แม่โกโก้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ